Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาใช้ชีวิตด้วยกอไก่1วันนะคะ ก็คือทุกอย่างที่เราทำแล้วก็กินหรืออะไรทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือต้องเป็นตัวกอไก่ไม่ใช่เกิดขึ้น
ตอนนี้มันบ่ายแล้ว
ก็คือสิ่งที่เราจะทำนั่นแหละพูดได้ยากทำไมนั่นแหละก็เดี๋ยวเราไปดูกันอย่างแรกดีกว่าค่ะ ว่าเราจะทำอะไรนะคะ มาอย่างแรกที่เราจะทำก็คือ
แกล้งกา
แกล้งกาย
ย
แกล้งกายกอไก่แกล้งกาย เดี๋ยวปากแตกใหม่ โอ้ย แกล้งกาย
แกงกายโอ้ยมันเทบออกไป
อุ้ยเตะหมาอ่ะแกล้งกาย
แกงกาย
แกล้งกาย
ปืนโยนใส่นะ
อุ้ยร้องไห้เลยอ่ะร้องไห้เลยเหรอ
คลิปที่แล้ว
อ๋อ ยิงกลับยิงกลับ
อุ้ยจริงๆอะ
ถ้ายิงจริงมาจับช็อตนะยิงเหรอ
ไม่ยิง โอเคผ่านไปหนึ่งอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปดีกว่า
เร็ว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 
มันไม่เกิดอะไรขึ้น
อันนี้โบนัสแตกค่ะ
ให้แกล้งกายไม่ได้ให้แกล้งกระหนกพร
เนี่ยกอไก่แกล้งกระโดดพรแกล้งกระโดดพร ชงเอง
นี่เราเดี๋ยวเราลงพีคนะคะทุกคน
พีคสายโหดแน่เลยไปยิงอะไร
ไปยิงเป็ดไปยิงกระต่ายไงที่บอกแล้วไปลงบ้านแตกกันค่ะโอเคตอนนี้คือมันมีแต่
ไม่มีปืนสมหน้า
สุดปังโอ้ยอักโอเคอยู่ไม่โอเคโอเคเพราะว่าดีกว่าได้พันมาตอนเริ่ม โดนใส่หัวตายเปี้ยง
ใจคิดได้อีกอย่างนึงนะ
คือ
แกล้งเกรซ
หยุด อย่าเพิ่งไกลจะหาเรื่องไหม
เปล่าครับเปล่าครับ
จะเอายังไงว่ามา
ผมแค่มาชากิหลังนะครับ
เงียบไปเลยคุณไม่มีสิทธิ์
มาชากิหลังอย่างเดียวนะเดี๋ยวกดมือให้
ไม่ต้อง <laughs> ไปไหนก็ไป มันมีคนอยู่ข้างบนหลังคา
ตอนนี้ฆ่าได้กี่คนแล้ว
ศูนย์ยังไม่เจอคนเลยเนี่ยเจอมันอยู่ข้างบนนั้นนะแต่ว่ามันน่าจะหมอบอยู่มั้ง
ตอนนี้เหลือกี่คนแล้วเกต
เหลือ8ค่ะ
คิวได้กี่คนละ
ศูนย์ค่ะ
0 นี่คือเรามาวิ่งกลางหอนาฬิกาเนี่ยเฮ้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 ยมันมีคนยิงว่ะเธอต้องการอะไรจากเราเหรอ
จะโดนยิง กระโดดลงไปเลย
โอเคมันอยู่ข้างบนโอเคเรากระโดดลงไปกันใครเข้ามาไหม M1887 บ้องหัวลงไปแต่เราจะมารอดูวงนี้กันนะถ้าสมมติว่า
กลางวงที่ไหน
มันบีบมาตรงเราเราก็จะตั้งกับระเบิดไว้ตรงนี้เลย
โอ้เหลือ7 คน
เดี๋ยวนะมันหนูอยู่ตรงนั้นอะแล้วมันก็เคยยิงหนูจากตรงเนี้ย โอเคสุดบ้าง ที่เท่าไหร่เรามาดูกันเถอะ
ที่8
คิวเท่าไหร่
คิว0
0
damage
0
0
อันนี้คือเล่นเกมยิงปืนหรือว่าเกมวิ่งเล่นครับ
วิ่งเล่น
คือหนูเข้ามาในเกมก็คือหนูมาวิ่งเล่นนั่นแหละเห็นไหมหนูบอกแล้วว่าหนูไกลโอเคเราไปทำอย่างต่อไปดีกว่าค่ะอย่างต่อไปนะคะก็คือเราจะมาดูการ์ตูนกันซึ่งลองคิดแล้วคิดอีกว่ามันมีอะไรนะคะก็คือคิดได้อันเดียวกัปตันซึบาสะซึ่งถามว่าเราดูรู้เรื่องไหมเราดูไม่รู้เรื่องค่ะทุกคนที่เราเปิดก็เพราะว่าตื้อค่ะ ก็ทนดูก็ได้เอามาเปิดกายจะนอนรอนะ คือแบบว่าทำไมเหรอทำไมเราดูไม่รู้เรื่องดูไปนะ มาค่ะอย่างต่อไปนะคะเราก็จะมาชงโกโก้กันค่ะโกโก้ตัวกอไก่โอเคมามันจะพอใช่ไหม พอดีเป๊ะเลยเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวเราต้องอุ่นนมก่อนค่ะเขาบอกให้เราอุ่นนม เรียบร้อยค่ะ มา นี่นมของเราก็อุ่น อุ่นอยู่ตอนนี้นมน่าจะอุ่นพอดีแล้วเดี๋ยวเรามาเทเฮ้ยเกน no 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 ไม่เอา ปิดไปไม่เอาไม่เอานี่นี่นี่ดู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  โอเคไม่เห็นปากอีก
ไหน ตัดอะไรของแก
ตัดไหมตัดไหม กว่าจะได้ มา เทลงไปเลยค่ะ มันเป็นก้อนอย่างงี้ โอเคมา อันนี้เป็นรส salted caramel นะคะโกโก้รสสดคือเราเคยกินแล้วแต่ว่าหนูจำไม่ได้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงไม่ได้กินนาน อู้มีช็อกโกแลตชิพด้วยเพิ่งเห็นเขาน่าจะให้มันละลายไปพร้อมกันเลยมั้งหนูอยากเอาไปใส่น้ำแข็งค่ะ หนูไม่ชอบกินโกโก้อย่างเงี้ยอยู่เมืองไทยมันร้อนค่ะแต่ให้กินโกโก้ร้อนได้ยังไงคะอยู่ต่างประเทศค่อยว่ากันแต่นี่เราอยู่เมืองไทยเราก็ต้องกินแบบเย็นไปรอมันละลายไปคนไปเดี๋ยว เรากินเสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเย็นนี้เราจะกินข้าวอะไรเนาะ
มาดามแอนมาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงครับถามหน่อย
มาเฝ้าระวังกลัวบ้านบึ้ม <laughs> ป๊าป๊ากลัวกินไม่ได้บอกว่าให้มายืนเป็นเพื่อน
อ่ะเอาน้ำมันเทไปก่อนนะคะ <laughs> เท่าไหนเท่าไหน
ก็เทไปสิ
มือสั่น มาบอกอยู่นะ
ใครเป็นคนคิดเมนูนี้
ไม่รู้ดิ
เอาอีก
น้องคนลุก
คนลุกเรื่อง
ก็กินไม่ได้นั้น
จุดเตาเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นค่ะทำอะไรไม่เป็นเลย
มันหลิวก็ไม่เตรียมโอ้
มาหนูทำไม่เป็น
เมื่อกี้ สอนแล้วแล้วแมนก็จะยืนอยู่นิ่งๆไปใส่
ใส่กระเทียมหมดเลยเหรอ
ใส่ลงไปให้หมด เร็วๆเดี๋ยวมัน
เอาใส่ลงไปเลยเหรอ
เป็นอะไร
ชุนมากหนูจะไม่ทำกะเพราอีกแล้วชีวิตนี้ หนูไม่กินแล้วได้ไหมอะ
ไม่ได้ นี่ฝีมือตัวเองเลยนะเกสนี่คือครั้งแรกของเกสในการทำกะเพราเลยนะ
ง่วงนอน เราไปนอนได้ไหมนะอย่างต่อไปที่เราจะทำก็คือกินนะคะกินแต่ว่า
กินได้จริงใช่ไหม
วันนี้ก็ไก่ใช่ไหมไข่ก็กินไม่ได้เพราะไข่คือขอไข่วันนี้ก็มีกับข้าวอย่างเดียวกะเพราไก่โอเคข้าวสวยก็กินไม่ได้ต้องกินกะเพราเปล่าๆโอเคไม่พูดเล่นพูดเล่นไข่หมดพอดีวันนี้กินอย่างนี้อย่างเดียวกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
พี่ เอาไก่ ไก่ดาวไก่ดาว กะเพราไก่ไก่ดาว อ้าวเหรอ มาม่าหนูไม่อยากกินแล้วหนูไม่อยากกินแล้วหนูข้ามไปก่อนเลยได้ไหม นอนไปนอน
ไปนอนไปออกไปก่อน
ก็ไก่ไงห้ามนอนหนูก็ไก่
ก็ต้องไปก่อน
เซ็ง
เฮ้ยหอมอยู่นะ
ชน
เฮ้ยหอมอยู่ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยหน้าตาก็ดูใช้ได้
นี่จานนี้ทำเพื่อพี่
นี่ครั้งแรกเลยเหรอกะเพราไก่ครั้งแรกเลยเหรอ
หนูไม่อยากกินแล้วอะป๊าป๊า
ทำไมอ่ะ
เวียนหัว
หนูข้ามไปก่อน
เกสบอกว่าเกสไม่หิวแล้วป๊าป๊ากินให้กอไก่กอกินกะเพราไก่
ไก่
โอ้โห
ยัง
เอานึกว่าจะไม่มีใครแก้แล้ว
ตอนนี้หนูสตันแล้ว
จริงเหรอทำไมอ่ะ เกณฑ์ทำไมนะเกณฑ์
โอ้
เฮ้ย นี่ผัดได้ขนาดนี้ถือว่าดีนะเนี่ย
นู่นขอบคุณคุณหม่าม้าค่ะไม่งั้นนะ
นี่สูตรไม้ใช่ไหม
พูดเลยครึ่งหนึ่งเค็มครึ่งหนึ่งจืด
อะไร
แต่ว่า
ผัดไม่ทั่ว
ทำไมเกณฑ์ไม่กินล่ะลองกินฝีมือตัวเองดูดิ
ไม่มีไข่
เฮ้ย ไม่แย่
โอ๊ย
ร้อน
ขอนั่ง
ไม่แย่ไม่แย่ อร่อยอร่อยป้าว่าใช้ได้โอ้ยวันหลังรอดแล้วอยู่บ้านก็ไม่มีใครก็สามารถ ทำด้วยตัวเองกิน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ถ้าหนูอยู่บ้านคนเดียวหนูทอดไข่เจียวกิน
เป็นไง <laughs> ไม่พูดอะไรก็ใช้ได้
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ
บายบายก็ไก่ไก่ไก่
ไกล
ไก่ไก่บายบาย
ไกลไกล ไกล